สวัสดีครับ เมื่อวานฝนตกหนัก วันนี้เลยมาหาเขียด ดูเขียดวันเนี้ย เดี๋ยวฝนดีไฟลงก่อน น่าจะได้เยอะอยู่นะ เอามาสาม นี่ยังกลับไม่ถึงบ้านเลยนะ ผมหาตามถนน ฝีมืออย่างเดียวเนี่ย ไม่มีอะไรมาจับเลย ไม่มีดางมีอะไร ดูนี่ นี่ก็ประมาณเนี่ย โอ้โห ดูมือผมเนี่ย ถุงใหญ่นะตัวเนี้ย ใส่เยอะเกินมัน เดี๋ยวมันทับกันตาย ผมใส่ตะกร้ารถคันเนี้ย ผมไม่มีที่ใส่อะดิ ดูถุงนี้น่า ถุงเล็กกว่าหน่อยหนึ่ง แต่ใส่เยอะกว่าดิ ผมก็กะไม่ถูกนะ ดูนี่ เนี่ย ดูในเนี่ย ไอ้เนี่ย น่าจะเยอะเลยแหละ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอ้โห ครึ่งหนึ่ง อู้ เต้นออก โอ้โห ไปสอง ตายแล้ว อ้าว ตัวใหญ่หาย อุ้ย ไม่เป็นไร อีกประมาณ 3 กิโลถึงบ้าน ไม่รู้ผมจะหาต่อหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มันไม่มีที่ใส่แล้วดิ ตะกร้ารถมันก็ โห เล็กนิดเดียวใส่สองถุงเนี่ย หมดแหละ นี่ผม หนักกว่าเพื่อนเลยตัวเนี้ย เนี่ยประมาณโลครึ่งนะ ตัวนี้ก็ อู้ หนักเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เยอะ เยอะเท่ากันเลย ตัวสองตัวเนี้ย ตัวนี้เยอะกว่า โห ประมาณ 5 โลมั้ง ดูแล้ว อีกตัวไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวดีไฟขึ้นหน่อยหนึ่ง โอ้ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เอาเก็บก่อน เนี่ยผมใส่ตรงเนี้ย เนี่ย จะใส่เยอะกว่านี้มันก็ เดี๋ยวมันทับกันตายดิ อันนี้ผมก็เอาใส่ไหล่ผม หนักอะดิ ถ้าหาต่อนี่ โอ้ย ไม่รู้จะเยอะขนาดไหนแล้วเนี่ย เนี่ย ตรงนู้นก็ เต็มตะกร้าเลย <laughs> น่าจะ 5 โลก็ ถ้า เนี่ย ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม 23 ผมมาตั้งแต่ 1 ทุ่ม ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม 23 3 ชั่วโมงกับ 24 นาทีแล้ว ผมมา วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน อีกตั้งไกลกว่าจะถึงบ้าน ไม่รู้จะได้เพิ่มหรือเปล่า ไม่รู้จะเก็บเพิ่มหรือเปล่า ไม่รู้ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ